Audio Jungle.
ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านวังไทรทองหมู่ที่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศเชื้อหงส์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดพร้อมด้วยชาวบ้านอีกสิบห้าคนรวมกลุ่มกันนำมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่สมาชิกแต่ละรายได้ปลูกไว้มาดำเนินการแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มรสเด็ดกรอบเปรี้ยวหวานส่งขายตามท้องตลาดตามช่องทางออนไลน์ซึ่งสามารถช่วยสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวแก่สมาชิกและเป็นการสร้างงานสร้างเงินให้แก่ชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยโดยมะขามแช่อิ่มมีส่วนผสมประกอบด้วยมะขามสดฝักใหญ่หนึ่งกิโลกรัมประมาณสี่สิบฝักน้ำต้มเดือดน้ำปูนใสห้าถ้วยน้ำเกลือโดยใช้เกลือครึ่งถ้วยต่อน้ำห้าถ้วยน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายครึ่งกิโลเกลือป่นครึ่งช้อนชาและน้ำสามถ้วยวิธีทำมะขามแช่อิ่มเริ่มจากนำมะขามสดฝักใหญ่ใส่เตรียมไว้ภาชนะเมื่อต้มน้ำเดือดแล้วเทลงในภาชนะให้ท่วมฝักมะขามทิ้งไว้ประมาณสองนาทีจึงเทน้ำออกให้หมดซึ่งน้ำร้อนจะเป็นตัวช่วยทำให้แกะเปลือกมะขามออกได้ง่ายขึ้นจากนั้นตามด้วยแช่น้ำเย็นทันทีแล้วแกะเปลือกออกนำมะขามที่แกะเปลือกออกแล้วแช่ในน้ำปูนใสประมาณสี่ชั่วโมงแล้วเอาขึ้นมาล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปแช่ในน้ำเกลือประมาณสามชั่วโมงแล้วล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วนำมะขามลงแช่ในน้ำปูนใสอีกรอบเพื่อต้องการให้กรอบก่อนแช่ในน้ำเกลือเพื่อให้มะขามลดความเปรี้ยวลงจากนั้นให้นำน้ำตาลทรายเกลือป่นน้ำตั้งไฟพอเดือดให้น้ำตาลเกลือละลายหมดจึงกรองด้วยผ้าขาวบางพักไว้ให้เย็นแล้วนำมะขามลงแช่ให้น้ำเชื่อมท่วมมะขามพักไว้หนึ่งวันพอวันที่สองนำมะขามขึ้นจากน้ำเชื่อมเพื่อทำการแพ็คใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมส่งขายตามท้องตลาดตามชุมชนและตามช่องทางออนไลน์ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทและหากซื้อสิบกิโลกรัมขึ้นไปจะขายในราคาส่งลดราคาพิเศษเพียงกิโลกรัมละแปดสิบบาทเท่านั้นโดยในขณะนี้พบว่ามะขามแช่อิ่มกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมียอดสั่งซื้อเฉลี่ยวันละกว่า สี่ถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อวันซึ่งช่วยสร้างรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแก่สมาชิกในกลุ่มอย่างงามและนอกจากนั้นยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยชาวบ้านที่มารับจ้างแปรรูปมะขามแช่อิ่มจะมีรายได้วันละสามร้อยบาทสำหรับผู้ที่สนใจอยากสั่งมะขามแช่อิ่มรสเด็ดกรอบเปรี้ยวหวานสามารถติดต่อได้ที่นายนิเวศเชื้อหงส์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านวังไทรทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แปด แปด หก สาม